ก็จะมาเล่นเกมแท็กเกอร์นะครับ ผม มาผมจะแท็กคนอื่น ผมจะแปะคนอื่น ผมได้เป็นแท็กเกอร์ ผมจะต้องไปแปะ หรือคนอื่นต้องแปะผมอะ อยากเล่นฟรีสำหรับทุกคน จะได้ทุกคนมาแปะ ผมเคยเล่นมงกุฎแล้วได้มงกุฎแบบงงๆนะ เคยเล่นด่านมงกุฎแล้วได้มงกุฎแบบงงๆตึ้ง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  เขาเล่นตึงจัดเลย ดาจูวา ตาราเวท ไก่กา หลักเกอ นักวิ่งเราได้เป็นนักวิ่งแล้ว เราวิ่งหนี เลย ก็จังหวะนี้เราวิ่งเลย เอาเฮ้ย วิ่ง วิ่งสิวิ่ง วิ่ง กระโดดปึ๊บ อู้ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ อาวาริซูเปอร์แมน อาวาริยู อาวาริซูเปอร์แมน อาวาริยู อาวาริซูเปอร์แมน นี่ครับสิ่งที่เราได้ ก็คือผมกดเข้ากลุ่มแล้วผมก็มาที่ร้านค้า แล้วผมก็มากดที่ดาวแล้วผมก็เนี่ย แล้วผมก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นตรงนี้ ดูดิ นี่ครับเลยได้มา แล้วผมก็ตังเหลือด้วยไง ก็คือได้ที่ของฟรีๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ตังค์ผมก็เอาไปซื้อเส้นทางแทน ที่มันใช้ 1,250 บาทนะครับ ฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงผมไหมฮัลโหล โอเค เราก็จะมาแล้ว <sighs> คลาสสิก อะชึบอะชึบอะชึบ ตอนแรกอะผมจะซื้อ ตอนแรกอะผมจะซื้ออันนี้ ตอนแรกผมมี 1,275 แล้วผมจะซื้ออันนี้ แต่ผมไปซื้ออันนี้แทน เพราะผมติดใจอันนี้ เราได้เป็นแท็กเกอร์ก็ไม่บอกอะ ตก โอ้ยเนาะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสไลด์เลยอ้าวติดกับ อยากให้รถชนอ่ะ แต่มันไม่มีรถ มันไม่มีรถที่เดินอยู่อะสิ ทีนี้ก็ว้าวเลย เพราะถ้ารถชนเราจะได้กระโดดหยุดไง เกือบจับได้แล้วอ่ะ โอ้ยเกือบจับได้ แล้ว โอเค เราก็จะต้อง ไปฝั่ง ลง อู้ ชึบกระโดดข้ามหัวไปเลย เวลาจะหมดแล้วเราจะชนะอีกเหรอ เราจะชนะอีกแล้วเหรอ อู้ตีลังกาอีกแล้ว เมื่อกี้เขาเกือบจับเราได้แล้ว ตีลังกามาทุกครั้งเลย เพราะ โอเคอย่าท้าทายกับเวลา อย่าท้าทายกับเวลา แปะคนในเสี้ยววิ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 อ๋อแปะคนในเสี้ยววิโอเคพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบาย